ตอนนี้เข้าสู่ในกันที่แปดก็ได้จูงมือพระญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านได้พบ กับพระนางมัทรีชาลีกันหาในกันที่แปดในครั้งนี้แห่งทีมงานของบ้านพรภิรมย์ก็ได้เงียบโสดสงัดประดับประดุจทั้งเงินและทองคอยรองรับพระสัทธรรมเทศนาณโอกาสนี้ขอเชิญทุกท่านเสียงตบมือให้กับทีมงานบ้านพรภิรมย์หน่อยจ้า นางเอกเอพรภิรมย์รับบทบาทเป็นพระนางมัทรี พระเอกสอนเพชรสมพรรับบทบาทเป็นพระชาลีส่วนน้องนาเดีย รับบทบาทเป็นพระกันหา ทุกค่ำคืนสมเด็จพระนางมัทรีจะกล่อมลูกรักทั้งสองกุมาราให้หลับนอนเช่นเดียวกับค่ำคืนวันนี้
ลูกเอ๋ย นอนไวๆยาม ลูกหลับไหล ปากแม่ร้องเพลงไป ดวงใจแม่ ก็ ทั้งดวง เอ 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 โอ โอ
ในเวลายามค่ำคืน พระนางมัทรีนั้นได้กล่อมลูกน้อยทั้งสองชาลีและกันหา ได้หลับลง ด้วยความเหน็ดเหนื่อยของพระนางมัทรีได้ออกหาพระราผล พระนางมัทรีได้หลับตามลูกน้อยๆทั้งสองไป และจึงได้ฝันขึ้นมาว่า
ตั้งพระติงยิ่งมาสี ราตรี นาน เกิด ดาล เพ เหตุ สอน ฝันเห็นเท้าชรา มือหน้าจร แม่นอนอยู่คงไม้ไกลสา จะเป็นเวรกรรมให้จำพลา แม่ต้องจากชาลีและกัน ฟื้นพเนตรหลับสนิท เกิดนิทาน เทวดาเข้าบันดาลให้ฟัง ไป ฝันเห็นชายนุ่งแดงตัวดำดำ ร่างกายกำยำทุ่มสูง ใหญ่ คือหน้าคมกริบรีบว่องไว มาตั้งใจหมายพิฆาพระมัต สี
พระนางมัทรีนั้นได้ตกใจตื่นจากความฝัน
พระช่วยปลอบใจ อะไร ใครจะมาช่วยทำนาย ฝันให้ ที เห็นแต่มี องค์สมเด็จ เวสสันดร
เสด็จพระนางมัทรี